สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมหนอนกินผลไม้กันนะคะซึ่งพี่ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะคะเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันตัวการ์ตูนดังนี่ว่าจำชื่อไม่ได้โอ้นี่ไงเป็นไงชนไปเลยพี่บอกเลยว่าอย่าเดินมาแถวฉันนะฉันจะชนให้ขี้แตกเลยนะ ตอนนี้เราก็เก็บผลไม้กินกันไปก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวเราเจอศัตรูเมื่อไหร่เราก็จะไปปาดหน้ามันนะคะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเจอสไปเดอร์แมนว่ะชนแม่งเลยนี่เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีเอลซ่ามึงก็ปาดหน้ากูทำห่าเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีเอลซ่านี่อีเอลซ่าฝากไว้ก่อนแหม ขี่มาปาดหน้าเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวกระต่ายน้อยคอยรักใจเย็นนะมาเลยพี่ปาดหน้าไปหนึ่งเทโอ้ยดูเหมือนว่ามันโดนแข่งว่ะมันทำบุญมาเยอะมันทำบุญมาเยอะนี่เรียบร้อยเป็นไงชนไอตัวสีชมพูนี้อีกแล้วโชคร้ายหน่อยนะจ๊ะที่มาเจอแวมไพร์อย่างฉันบอกเลยเอลซ่าเป็นไหนแล้ววะเอลซ่าเอลซ่าบ้าพลังเฮ้ยเมฆนี่ว่ะเมฆนี่ช่วงนี้ฝนจะตกพายุจะเข้าจัดการสักหน่อยฝนตกสักหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนชิบหายเลยจะเป็นลมตายห่าอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหตรงนี้ผลไม้เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรอะนกกระจิบโอ้เดี๋ยวก่อนฝนฟ้าพายุพังเฮ้ยมีคนชนห่างแล้วว่ะนี่ไอตัวนี้ต้องโดนหูนี่ไงเฮ้ยไอหมาตัวนี้น่ารักจริงว่าเดี๋ยวรถรถอะไรคุณ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นมันชนกันระเนระนาดเลยนะเนี่ยจัดการฮิปโปหน่อยนี่ไอ้รถหูเกือบแล้วกูนึกว่าจะโดนรถชนตายเฮ้ยปิกาจูนี่โอ้ปิกาจูชอบดูมากนี่ปิกาจูฉันจะต้องโดนไอไอตัวส้วมนี่ไอตัวส้วมนี่ไอตัวส้วมเดี๋ยวมึงเจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยขอบอะไรอ๋อเดี๋ยวก่อนมันไอ้นี่ มันอะไรวะเวลาขอบขอบมันค่อยๆบีบมาแน่เลยคุณผู้ชมเราจะต้องเอาชีวิตรอดโหใครตายวะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย Angry Bird Angry Bird Angry Bird ขอจัดการ Angry Bird หน่อยโอ้โหเดี๋ยวก่อน Angry Bird โอ้ยเอลซ่ากูเจอแล้วเอลซ่าอีเวนนี่สมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะเอลซ่าโดนจัดการไปแล้วต่อไปเจ้ากระต่ายน้อยโดนโดนโดนให้หมดโดนให้หมดโดนให้หมดตอนนี้วงมันค่อยๆบีบมาแล้วว่ะคุณผู้ชมเราจะต้องเอาชีวิตอ๋อเดี๋ยวก่อนไอชิบหายแล้ววงบีบโอ้ช่วยด้วยตอนนี้พี่ก็อยู่ในโหมดความเร็วนะคะซึ่งมันจะเร็วมากๆเลยเราจะต้องค่อยๆขี่ค่อยๆขี่อะไรล่ะค่อยๆคาน โอ้โหมันก็ไวฝ่าด่านเมื่อกี้อยู่นะตอนนี้พี่ก็ใช้ไอ้เสือโฮงนะคะเสือตัวอ้วนตัวน้อยคอยรัก กูเป็นอะไรกับคำว่าคอยรักมากปะเนี่ยโอ้โห Angry Bird มึงบูดป้าสมาร์ทวอทเลยเหรอเนี่ยโอ้โหมึงไวมากโอเคตอนนี้เรากินผลไม้ที่มันตายไปแล้วนะคะตอนนี้มันก็จะเป็นเศษซากอยู่อยากจัดการ Angry Bird นี่มากกูหมั่นไส้สุดๆเลยมามึงมาโอ้โหตัวใหญ่มากเลยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายแล้วโอ้สวยพี่สวยโอ้โหอิ่มหนำสำราญเลยจ้าโอ้เดี๋ยวก่อนมีคนตายว่ะมีคนชนเราตายนะคะโอ้โหนี่ไงเศษซากซากเศษเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหอร่อยสุดๆอือตอนนี้ตัวเราโตไวมากแม่เฮ้ยเราได้กล้องส่องทางไกลนะคะกล้องส่องทางไกลนี่มันดีนะเว้ยมันสามารถทำให้เราเห็นทางได้ไกลขึ้นโอ้เดี๋ยวตัวใหญ่มากตัวอะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โปเกมอนตัวนี้ตัวที่มันร้องเพลงแล้วมันจะทำให้เราหลับนะคะ เป็นยังไงพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้โปเกมอนของจริงบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหมียวไอ้เหมียวมึงขี่รถไวมากมึงปาดหน้าเลยเหรอเนี่ยจัดการสักหน่อยต้องจัดการสักหน่อยต้องสั่งสอนสั่งสอนหน่อยครับผมนี่ขี่รถไม่เปิดไฟเลี้ยวบอกเลยว่ามีแต่ตายกับตายนะจ๊ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนตัวอะไรตายวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวรถตำรวจ <laughs> รถตำรวจซิ่งชิบหายเลยขี่ไม่ได้เป็นมองประชาชนเลยนะคะขี่รถไม่ได้มองประชาชนเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดกูชนม้าลายตายเลยเนี่ยตอนนี้พี่อยู่ในโหมดทีมนะคะนี่เราจะสู้กันเป็นทีมเลยนี่มาเราจะจัดการตัวสีเขียวนี้ก่อนเลยนี่เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้มากเดี๋ยว <laughs> กูอะไรเนี่ย อ๋อมันมีสามทีมนะคะเราอยู่ทีมสีเดี๋ยวจะไปชนมันทำไมก่อนนี่ไงตรงนี้มันมีคนตายอยู่โอเคไอเหลืองมันชนแล้วไอเหลืองไอแดงไอแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอเจ้าอือ ปะโถเอ้ยโง่จริงๆเลยเรานี่นี่ชนไอ้ไอ้เขียวไอ้เขียวนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยปะล่ะแล้วก่อนนี่เราชนสามารถชน เพื่อนร่วมทีมได้ไหมวะนี่โอ้ยเดี๋ยวมึงปาดหน้าโอ้โหมึงชนพี่จะลองนะคะชนเพื่อนร่วมทีมดิว่าเราจะตายไหมถ้าชนแล้วไม่ตายเราก็จะแบบว่าปึ๊บไม่ตายเดี๋ยวไม่ตายใช่ไหมโอเคไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหลืองมึงฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอนี่เลยเป็นยังไงล่ะฉันแก้แค้นให้แกแล้วนะเพื่อนอืมอย่าชนกันเองซิไม่เป็นไรไม่ตายเฟิบนี่ปาดหน้าไปหนึ่งทีนะคะเราเล่นเกมนี้เราต้องมีสตินิดนึงนี่ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมชื่อไอ้จ๊าบจึ๊บนี่เลี้ยวหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งไอ้เหลืองไอ้เหลืองมึงใจเย็นก่อนพี่โอ้โห มีใครห้าวอีกไหมจ๊ะมีใครห้าวอีกไหมพี่จะได้เก็บให้รวบเลยจ้าอุ้ยนี่ไงพี่เจอละเปิ๊บเปิ๊บนี่ชนแม่งเลยเป็นไงล่ะโคตรห้าวบอกเลย วงการนี้วงการนี้ไม่ห้าวอยู่ยากนะจ๊ะโอ้นี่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 เป็นไงนี่เราจะรวมเป็นฝูงใหญ่ๆนะคะเพื่อให้มันมาชนเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะชนมันแล้วโอ้นี่ไม่เป็นไรไอ้เขียวมึงอย่ามาแซงหน้ากูนะโอ้เดี๋ยวโอ้โหมันไม่ยอมแพ้นี่เก็บสองเก็บสามเลยจ้ะเก็บสี่เป็นไงล่ะโอ้โหไม่ธรรมดาเก็บห้าไอ้เขียวไอ้ห้าเอ้ยมึงจะมาขี่รถทำไมแถวนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นใหม่นะคะนี่เลยกล้องส่องทางไกลตอนนี้เราอยู่ทีมสีเขียวนะฮะนี่สีเขียวเหนียวซับว่ะ มันหายหัวกันไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล หายไปไหนกันหมดเฮ้ยมีคนตายว่ะมีคนตายโอ้นี่ไงฟืบปึ๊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 บเอ้ยชิบหายแล้วกูลืมตัวว่ากูอยู่สีพี่เหลืองพี่เหลืองพี่เหลืองจัดการเรียบร้อยพี่เหลืองโดนพี่เหลืองโดนอีกไหมอีกไหมอีกรอบหนึ่งไหมเข็ดยังเข็ดยังอุ้ยมึงทำเพื่อนฉันเหรอว้ายเกือบแล้วโอ้โหกูหลบอีกนิดเดียวกูจะชนไอ้แดงอยู่แล้วน่ะปึ๊บอือหือเย้าไอ้เหลืองโอ้โหกูเกือบตายเจอเออโอ้โหเฮ้ยเกิดที่เดียวกันอ้าว อ๋อมันกระพริบอยู่มันกระพริบอยู่โอ้โหมันเกิดมาตายเลยเป็นยังไงล่ะเพื่อนฉันโหดไหมล่ะสวัสดีพี่แดงพี่แดงโดนพี่แดงโดนพี่แดงโดนโอ้โหตอนนี้เพื่อนเราเยอะมากเลยโอ้โห ปึ๊บเดี๋ยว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 ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวเล็กเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะมันจะมาชนหน้าเราได้เราต้องระวังให้ดีไอตัวสีเหลืองนี่มันร้ายมันร้ายนี่เรียบร้อยร้ายนักใช่ไหมไหนจะมาชนอีกปะล่ะจะมาชนกับพี่อีกไหมล่ะเฟิบนี่เป็นยังไงพี่เก็บรวดเดียวแล้วพี่แดงล่ะพี่แดงพี่แดงว่าไงพี่แดงฮัลโหลบอยนี่ม้วนไปหนึ่งทีเจอม้วนไปหนึ่งทีเป็นยังไงเออแดกเลยสินี่โอ้โหมาตายต่อหน้าอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิครับต่อไปพี่เหลืองพี่แดงโอ้โหเป็นไงล่ะพี่เหลืองกับพี่แดงจะต้องยกธงขาวให้กับพี่เขียวแถวนี้ผลไม้ฟรีเยอะมากโอ้พี่แดงเพิ่งเกิดเหรอเพิ่งเกิดแต่โดนไอ้เขียวคุมกำเนิดไว้ก่อนปึ๊บเรียบร้อยสุดยอดเอาแล้วมาใครใครมาชนเพื่อนฉันนี่ไอ้แดงไอ้แดงแล้วกูไปชนไอ้เหลืองทำไมก่อน